ก็นั่นนะ
ไอ้น้ำมาหรอ ฮะไอ้น้ำไปล้าง
ก็นั่นนะ
ไอ้ทันมันก็ตีอยู่อีก
ไอ้ใกล้ที่เหาะโมจีโมเจ้าเหาะมุงกี เหาะมุงกีละ
ไอ้มันปกติเลย
อ๋อ มองใช้ไอ้น้องไอ้เอส เฮด นอเอสเลยเฮด เฮด
ไอ้นี่ลองเฮ้ยนี่ดู
เอส
นี่ตะเกียน้อง
อ่ะ
ไอ้ดับดู
กัปตันแจ็คใช้เอสนะพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังจากที่ผ่านไปได้ประมาณ10 กว่าเที่ยวแล้วครับตอนนี้ เริ่มเข้ามือครับ กัปตันแจ็คบอกว่าโอเคแล้ว เข้าไม้เข้ามือครับพี่น้อง รู้สึกว่าจะเริ่มจวดแล้วนะ ตามสไตล์ของเขาครับ กัปตันแจ็ค ขับรถขุดนี่ไม่มี ชักชาลีลานะ จวดอย่างเดียว นี่ โอ้คล่องขึ้นเยอะครับ เขาใช้เวลาในการคุ้นเคยนี่ ไม่ถึง20 นาทีครับ10 กว่าเที่ยวเท่านั้นเองคล่องเลย ก็เขาจะเอาให้เสร็จครับวันนี้นี่เขาจะรูดเอาตรงนี้ให้เสร็จนะ น่าจะ6 โมงหน่อยๆก็เสร็จแล้วมั้ง อีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้ประมาณ5 โมงครึ่งครับอีกสัก6 โมงครึ่งก็น่าจะเสร็จ เดี๋ยวรูดเอารูดเอาเลย โอ้ จวดครับจวด ใช้โหมดกลางครับโหมด S หรือว่า Standard ยังไม่ใช่โหมดเร็วนะ น่าจะมี L S แล้วก็ H ครับ โหมด H นี่น่าจะเป็นโหมดเร็ว เร่งเครื่องประมาณปานกลางครับ โหมดปานกลางด้วยแต่ก็ยังเร็วนะ มาทันจริง เราต้องตีก้อนดินด้วยครับ โอ้อากาศร้อนนะกล้องกระตุกกระตุกนิดนึงนะพี่น้อง ขออภัยด้วยโทรศัพท์เก่าแล้ว เขาอาจจะคุ้นชินในการยืนใกล้เนาะแต่จริงๆอ่ะรถใหญ่ๆอย่างงี้ครับยืนไกลๆก็ได้นะ ยืดบูมสุดแล้วก็รูดเอารูดเอานี่จะได้เร็วมาก ตามความรู้สึกของผมนะ อันนี้แกเคยคุ้นชินกับรถเล็กมาครับ ปกตินี่ถอยระยะ 4-5 เมตรหมดแล้วรูดเอารูดเอาเนาะ แรงมันเหลือๆอยู่แล้วครับหน้าดินนี่ SK 140นี่ไม่ต้องเป็นห่วง ยังไงมันก็เข้าครับเพราะว่าดินไม่ได้แข็งเท่าไหร่ โอ้เร็วครับจอดแล้วจอดแล้ว ดินยังไม่แข็งครับเพราะเขาเคยลอกเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ ช่วง ปี2 ปีที่แล้วลอกบางๆไว้แล้วก็ทีนี้มันก็ ขุดง่ายครับ แถวบ้านผมนี่เขตบ้านผมนี่หน้าดินลึกครับหน้าดินเยอะมาก หนามาก น่าจะเกือบ2 เมตรมั้ง หน้าดิน แต่เมตรกว่านี่ได้แน่นอน ยืนระยะไกลๆเนาะถอยไปไกลแล้วก็ ยืดอาร์มเอา รูดเอารูดเอาแล้วเนาะ เต็มเร็ว ครับ คนขับฝีมือครับเขา ใช้ความคุ้นเคยรถนี่ก็ไม่นานครับแป๊บเดียวเขาก็ คล่องเลย แต่ที่ จะชะลอตรงนั้นก็คือค่อยๆระวังครับเพราะว่าเป็นดินก้อนใหญ่ต้องระวังให้กระบะรถดำเขาด้วยครับมันก็ต้องชะลอนิดนึง ถ้าดินร่วนกว่านี้นะโอ้ เวียงเอาเวียงเอาแล้วเนาะ โอ้จวดเลยครับ สมใจอยาก ความใฝ่ฝันของคนขับ ทุกคนนะครับเขาก็ อยากขับรุ่นใหม่ๆเนาะ รุ่นใหม่ๆรุ่นใหญ่ๆ นะขอพาไปตามรับชมครับ อัปเดตเรื่อยไป แต่ละคลิปก็ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ <laughs> ดูกันไปนะพี่น้องผมไม่รู้จะถ่ายอะไรนะถ่ายแถวบ้านนี่เลย ยังไม่ได้มีโอกาสไปไหนไกลครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมสุดท้ายนี้ขอให้ท่านโชคดี มีครอบครัวที่อบอุ่นครับ สวัสดีครับ